กฎหมายอาญาสองภาคความผิด แบ่งเนื้อหาได้สามกลุ่มดังนี้ กลุ่มที่หนึ่ง ความผิดต่อเจ้าพนักงานและความผิดที่เกี่ยวข้องกับความสุขของประชาชน ความผิดที่กระทำต่อเจ้าพนักงานมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบหก ผู้ใดดูหมิ่นเจ้าพนักงานซึ่งกระทำตามหน้าที่ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ผู้ใดแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงาน ซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหาย ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบแปด ผู้ใดต่อสู้หรือขัดขวางเจ้าพนักงาน หรือช่วยเจ้าพนักงานตามกฎหมายในการปฏิบัติการตามหน้าที่ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี หรือปรับไม่เกิน สองพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ กลุ่มที่สอง ความผิดต่อชีวิตและร่างกาย มาตรา สองร้อยแปดสิบแปด ผู้ใดฆ่าผู้อื่น ต้องระวางโทษประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกตั้งแต่ สิบห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี มาตรา สองร้อยเก้าสิบ ผู้ใดมิได้มีเจตนาฆ่า แต่กระทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตาย ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ สาม ปีถึง สิบห้า ปี มาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ผู้ใดกระทำโดยประมาท และการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปี และปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท มาตรา สามร้อยสิบแปด ผู้ใดพรากผู้เยาว์อายุต่ำกว่า สิบห้า ปี หรือไม่เกิน สิบแปด ต่ำกว่า สิบแปด ปี โดยผู้เยาว์นั้นไม่เต็มใจไปด้วย ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ สอง ปีถึง สิบ ปี และปรับตั้งแต่ สี่พัน บาทถึง สองหมื่น บาท กลุ่มที่สาม ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ มาตรา สามร้อยสามสิบสี่ ผู้ใดเอาทรัพย์ของผู้อื่น หรือที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ไปด้วย โดยทุจริต ผู้นั้นกระทำความผิดฐานลักทรัพย์ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี และปรับไม่เกิน หกพัน บาท มาตรา สามร้อยสามสิบหก ผู้ใดลักทรัพย์โดยฉกฉวย ผู้นั้นกระทำความผิดฐานวิ่งราวทรัพย์ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี และปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท ถ้าการวิ่งราวทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นรับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ ผู้กระทำต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ สอง ปีถึง เจ็ด ปี และปรับตั้งแต่ สี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะ